ป้าคะ ข้าวมาแล้วค่ะ
ขอบใจมากหนู หนูช่างมีน้ำใจกับป้าจริงๆเลย
จ้ะป้า กินเลย
จ้าจ้า
ป้าจ๊ะ ช่วงนี้อาหารน้อยหน่อยนะ พอดีผู้จัดการคนใหม่ เขาไม่ชอบให้เอาอาหารเหลือไปให้คนจรจัดกิน
ทำไมผู้จัดการคนใหม่ของหนูใจร้ายจังเลยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะป้า ว่าแต่ ทำไมป้าถึงมาเป็นคนจรจัดแถวนี้ล่ะจ๊ะ
ป้ากำลังหาคนอยู่นะหนู
หาคน
ใช่จ้ะ
ป้า ถึงเวลางานหนูแล้ว หนูไปทำงานก่อนนะ
จ้าจ้า
ผู้จัดการ
คุณกล้าขัดคำสั่งผมเหรอ คุณออม
เออ คือ เออ
เด็กเสิร์ฟห่อของเหลือ เพราะอยากเอื้อเฟื้อคนจรจัด ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนดีแบบเนี้ย มันมีแต่ในละครคุณธรรมเท่านั้นแหละ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนในละคร เราก็ทำความดีได้นี่คะ
ยังจะมาเถียงอีก ผมจะเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้าย ว่าอย่าห่อของเหลือกลับไปให้คนจรจัดอีก ไม่อย่างนั้น ผมจะไล่คุณออก หลบไป
เป็นไรเหรอออมหน้าบึ้งเชียว
ออมไม่เข้าใจอ่ะมิว
ไม่เข้าใจอะไรเหรอ
ก็ผู้จัดการนะสิ ไม่ให้ออมเอากับข้าวที่เหลือไปให้คนจรจัด ทั้งๆที่ออมก็เห็นว่ามันเป็นของเหลือ ทิ้งไปก็เสียดายเปล่าๆ
อ๋อ ป้าคนที่เก็บขวดอยู่หน้าโรงแรมใช่ไหม
ใช่ มิวรู้จักเหรอ
มิวไม่รู้จักหรอกแต่มิวเคยเอาข้าวไปให้ ป้าเขาเล่าให้ฟังว่ามาตามหาใครสักคนนี่แหละ แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเจอหรือยัง
อืม แต่ได้ยินป้าเกริ่นๆว่าใกล้จะเจอแล้วนะ
ทำไมช่วงนี้ถึงไม่มีลูกค้าเลย มันเกิดอะไรขึ้น
เออ ก็มีนะคะผู้จัดการ แต่ส่วนมากจะสั่งเป็นของหวาน สั่งน้ำชาแก้วสองแก้วแล้วก็ไปค่ะ
แย่ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป ผมจะเอาคุณออก รวมถึงแฟนคุณด้วย ไม่จำเป็นต้องจ้างอีกต่อไป
มิว ถ้าเราโดนไล่ออก เราจะทำยังไงกันดี
เราไปหาเซ้งร้านแล้วก็เปิดร้านอาหารกันไหม เราทำอาหารได้ ส่วนน้องก็เป็นเด็กเสิร์ฟไง
แล้ว เราจะมีทุนเหรอ
หนู
อ้าว ป้า เข้ามาได้ไงคะ
ป้าหิว หนูไม่ได้เอาข้าวไปให้ป้ากินเลย
หนูขอโทษทีนะคะป้า พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเข้ามาทานข้าวที่โรงแรมเลย
งั้นเอางี้ครับป้า มาทานข้าวกับพวกเรา พวกเราห่อข้าวมา
จะดีเหรอ ป้าเกรงใจ
ดีสิคะ ไม่ต้องเกรงใจ
ได้จ้ะได้
นี่ค่ะ ข้าว
ขอบใจจ้ะ
ทานเลยครับ ขอบใจนะ
นี่มันอะไรกัน
ผู้จัดการ
พวกเธอเอาคนจรจัดมากินข้าวในโรงแรมได้ยังไง
เออพอดีป้าเขาหิว พวกเราก็เลยชวนป้าเขามากินข้าวค่ะ
เธอเป็นเจ้าของโรงแรมหรือไงถึงได้มีสิทธิ์พาใครต่อใครเข้ามาโดยพลการแบบนี้ รีบพาออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะให้รปภมาล่าออกไป
ค่ะผู้จัดการ
ส่วนพวกเธอสองคนฉันจะหักเงินเดือน แล้วอย่าให้ฉันเห็นอีกไม่งั้นโดนไล่ออกแน่
ป้าขอโทษนะที่ทำให้หนูสองคนต้องเดือดร้อน ต่อไปนี้ป้าจะไม่รบกวนพวกหนูอีกแล้ว เพราะว่าป้าเจอคนที่ป้าตามหาแล้ว ป้าไปก่อนนะ
ค่ะป้า
ฮะ
ฮะ
ไล่ออก
ไล่ออก
ก็ใช่นะสิ
ไหนบอกว่าแค่ตัดเงินเดือนพวกเราไงครับ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันไล่พวกเธอออกดีกว่าฉันจะให้เพื่อนฉันมาทำแทน
เธอนั่นแหละ ที่จะต้องเป็นคนออกไป
ป้า
นี่กล้าเข้ามาถึงในนี้เลยเหรอป้าคิดว่าป้าเป็นใคร แต่งตัวดีมาแค่นี้อยากจะมีสิทธิ์มาไล่ฉันออกเลยเหรอโธ่เป็นแค่คนจรจัดแท้ๆ
ป้าคะ ป้าลงไปรอข้างล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวผู้จัดการเขาจะเรียกรปภมาไล่เอา
ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวงั้นเหรอ ได้อยากโดนรปภล่าออกไปใช่ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้
คนที่นี่เขาไม่กล้าทำกับท่านประธานของโรงแรมนี้หรอก
<laughs> ป้าพูดอะไรของป้า คนจรจัดอย่างป้าเนี่ยนะเป็นท่านประธานฉันไม่เชื่อหรอก
ฮัลโหล คุณเลขาวัน ช่วยไล่ผู้จัดการที่ชื่อประเวศออกให้ฉันหน่อยนะ ตอนนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ คิดว่าผมจะเชื่อคนอย่างป้าเหรอ <laughs> คุณวัน ฮัลโหลสวัสดีครับคุณวัน ฮะ อะไรนะครับ ไล่ผมออก แต่ว่าเออคุณวัน ฮัลโหลครับคุณวัน
ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะ ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ผมเชื่อแล้วครับท่านประธาน ผมขอโทษนะครับที่ล่วงเกินท่าน อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ไปสิ
ไปไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยโถเอ้ยไม่น่าเลยเรา อยู่ดีก็ตกงานเฉยเลย
นี่หนู
คะ
ฉันขอยกตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ให้หนูนะ
หนูเหรอคะ
ใช่ หนูเป็นคนดีเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ส่วนนาย
ครับ
ฉันขอแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเชฟ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับท่านประธาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน